อ่ะครับพี่น้องครับบรรยากาศก่อน บ่ายสามนะครับ โอ้รถบัสมาแล้ว จากกำนาจเจริญ เด็กน้อยตาดำ บรรยากาศ รถบัสมาแล้วนะครับ แจ๋ว แจ๋ว คันหนึ่งก็จอดหันพอดี ครับพี่น้องครับ ไปไหนอ่ะ
ไปซื้อน้ำครับ ตังอาบน้ำครับ
ฮะ
หาตังอาบน้ำ
สวัสดีครับก็คือลมๆเนาะลม
บ่ตกต้องพอ
บ่ตกบ่ตก
ว้า สาวก็เด็ก
มันอยู่ไส
ที่ได้ไปปลูกอยู่นี่
ไปเลย
พี่พลอย ไปถึงแล้วพ่อหนูไปซักผ้าเลยนะแต่โอ้จังไหนก็โทรบอรับจังวะ
เดี๋ยว ตั้งแต่มือเข้าบ้านผมเนาะ
นั่นแหละ
ไปไปไปปลุกมัน
โทรจังไหนก็บอรับยังว่าหนหวยอยู่นี่
มีคนฝากตังค์ให้พี่พลอยด้วย
ว้า
สองร้อยเดี๋ยวเอามาให้
ขอบคุณค่ะ กางเกงช้าง ว้าย แต่คนใส่
ไปปลุกมาเลย มันคือสินอนคักนอนแน่นอนแต่ว่านนี่พุ่น
ก็เลยซักดอกขากันเนาะ
มันทะเบียนใดมันขี่คันไหน
สีคันผู้หญิงของพ่อหนุ่ย คันนี้คันสองศูนย์สองศูนย์
คันนี้เหรอ โอ้โห
คันเก้าแปด
เออ เจ็ดเก้าแปด
นี่แหละน้ำจะยุ่รอดๆนี่แหละ
แม่มันอยู่ทางในพุ่นติ มีคนนอนบ่
นี่เดี๋ยวเขาจอดนอนอยู่ เต็มอยู่
ปลุกมันขึ้นมา น่าจะมีไอ้นั่นให้เราเนาะ บันได บรรยากาศนะ หนึ่งสองหนึ่งเอ้ยเอ้ย ผมสวยมาก ผมสวยมาก มันลงมาบ่
มาแล้วมาแล้ว
นี่ บักหนึ่งดิ พาเขาตื่นสวย
ป๊า
หืม
ดคือข่าวเถอะ
เอา ใช่
กำลังพา ดานเยอะ ดานไล่หลายถึงรถบัส
ฟาดแบบอือเยอะลงมาเลยวะ อุ้ยอุ้ย มี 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 เขาเลิกเตยล่าแล้ว
เย่ เย่
อ่ะคือจอยวะมือนี่เหรอเนาะ จอยเนาะมือนี่เนาะ
ใส่สุดดำซื่อๆบ่า
อาติ มาแล้วครับนางเอก
มีซ้ำเนี่ย
มีซ้ำนี่น่ะ
มีเยอะกว่านี้อยู่แต่ว่าเดี๋ยวห้องก็สิเขาวันที่สิบแปดสิบเก้าคือเก่า
สิบแปดสิบเก้าไม่ได้เขาได้ลูก
อืม บ่ได้เข้าได้เข้าพัก
ทางงานเพราะว่ามันสีสะเกตแล้วก็สีสะเกตเหมือนเดิม
แรม เออ
เอา อะไรปะเนี่ย
ไปซักผ้าเถอะ
นี่ไงเครื่องปั่นอยู่ตรงข้าม
เหมือนฝนจะตกเลยอ่ะ
มันลินเฉยๆมันไม่ตกหรอก
เดี๋ยวเดี๋ยวขามันจะซักแต่มันมือมันเข่าบานไปเลย
มอฟ้า
ป๊า ด
เอาก็สวยนะมื้อนี้แม่
เนาะมันงามได้มือนี่
ชอบข้างล่างก็สวย
แน่ทั้งนั้นคือ ถังขยะเขียวนี่ล่ะ นั่นไงที่ปั่นผ้าน่ะ ตรงข้ามน่ะ เห็นไหม
อาจจะไปปั้นแบบอมแห้งหรือเปล่า
ปั่นอบแห้งไม่มีแล้ว
นี่เมื่อวานเมื่อกี้ไปปั่นอยู่
นี่ ใช้เจกูมันปั่นใช่ป่ะ
รอพ่อเจี้ยงก่อนพ่อเจี้ยงเพิ่งจออยู่มอบอยย่างไปถึงสี่ร้อยเมตรแล้วกันพ่อ
นี่ไง ทางไหนทางฟุตบอล
จะให้ไอ้พาไปไอ้เช็คจออยู่
เออเออเออเอาเอา
ไปเราไปหลบก่อน
ไปหานอนก่อนเร็วไปนอน ตกแล้วตกแล้ว
โอ๊ย
อุ้ย
โอ้ยฟิวแกน
พุดะพุดะนี่ ยกมือแน่ยกมือแน่ เลขออกแปดแปด
ฟ้ามันแม็กเกือบเกือบเลย
คือ
ตายแล้วแบบอำนาจว่าสักตาย
ว้ายมันจะสักแล้ว
โอ้ หม้องนอนดีแท้วะ
ทำเลทองนะพ่อ
ฮะ
ทำเลทอง
อืม
มึงก็มาเมียนของจากของจากฝนตกฝ่าห้อง
ผู้ใด
หัวหัวหัว
พวงมานี่สีสวัสดิ์
เอา
อิหยังล่ะ
ใช่ว่า
อู้
ลองเพลงกับเราฟังลมซาผู้หลายใจสละว่า
ผู้ใด
เจนุ่ย
ผู้ใดหลายใจ
จากแล้วข่อยยางมาแล้วว่าโอ้ยลมเห็นลมซาผู้หลายใจ
บ่แม่นหลายใจ
ความดังครับล่มซาคนหลายใจ
บ่แม่นหลายใจกะหรี่เก่า
โอ้ย
อย่าบอกเรื่องค่ะฝนตกเรื่องค่ะอะไรว่าเป็นแนวแถ่อย่าบอกเรื่องค่ะ
<laughs> มีคลิปอยู่เด้อมื้อนั้นน่ะ จักหน่อยก็ลุ้นเลขเท่านั้นตั่วนี่ อีกครึ่งชั่วโมง โอ้ย โหลดคลิปนี้แล้วบ่น้อ
อุ่นใจ
กิ๊กเธออาบน้ำไสนี่
โคตรทุกแห้งจะบันเอา
มี มีสายยางบ่ เออเออ
เขา
บ่ได้สระผมดอกอาบซื่อซื่อ
น้ำนี่แล้วน้ำมันอยู่ก้อนแล้ว
ฮะ อืม
แล้วขาลงต่ำ
เจอกันใหม่นะครับ เพิ่นแม่นเขาปิดน้ำติ <laughs>
มาล่ำกับบ่มีฝนมาล่ำปักฝนมากเลย
เอาน้ำไปนำ
อย่าพา
น้ำอะไรเด้อ
ขี่ทับซ้อนเลย ครัวหยังหนุ่ย
มันถ้ากองพิสูจน์สูตรหลักฐานได้ของไผเป็นของไผ
เอาไปตรวจดีเอ็นเอสิ
ตรวจได้บ่ฮึ ตรวจได้บ่ ขี่ก็ตรวจ ดี เอ็น เอ ได้ติ โอ้ยอย่าว่าเถาะ ตอนนี้ตรวจหมอแท้สู โอ้บ่ได้ดอกยายหนุ่ยเว้าไปเรื่อยๆ
เจ้าสิได้ตรวจหยังหมอตรวจพยาธิอะอีหลีนี่ขีดออกมาจากกันมาใส่กล่อง
แม่นบ่
เว้อเจ้าบ่เคยเห็นติถ้าเป็นเด็กน้อยเจ้าบ่เคยเอาขี้ไปตรวจโรงเรียนติ
อะ บ่
ว้า
เจอกันคลิปหน้าครับ ไปตรวจพยาธิก่อนครับ
แต่ว่ารุ่นเจ้า